ไปพูดคุยนะครับกับทางด้านคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
ครับ
ครับผมครับครับพี่เทิดศักดิ์อ่ะดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับตัวขึ้นมา 0.25% นะครับล่าสุดนะครับ
ครับ
อันนี้กลุ่มแบงค์นะครับราคาจะไปต่อหรือเปล่าหรือว่าอาจจะต้องระวังแรงขายทำกำไรหรือยังไงบ้างครับ
อืม
ครับก่อนอื่นต้องดูว่าตัวการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่ตรงตามที่ทุกสำนักคาดการณ์อยู่แล้วนะครับก็คือว่าขึ้นมาอยู่ที่
ครับ ครับ
1.75% นะครับทีนี้ถ้ามองภาพต่อนะครับคนก็มองถึงภาพกันว่าการขยับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยรอบนี้ยังไงควรเป็นรอบที่ใกล้ท้ายๆแล้วล่ะนะครับอย่างในมุมของ
อืม อืม ครับ
ASIAPLUS เนี่ยเราก็ยังมองภาพว่าถ้าไปดูดอกเบี้ยนโยบายนะครับตอนสิ้นปี 62 ก่อนที่จะโควิดจะมาเนี่ยนะครับเราก็ยังเห็นนะครับอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1.75% เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้าขนาด GDP เรานะครับยังกลับไม่ทะลุนะครับจุดที่ก่อนเกิดโควิดเนี่ยนะครับการที่จะคงดอกเบี้ยที่ 1.75 เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าจะไปดูเงินเฟ้อนะครับแต่ตรงนี้ไปเนี่ยเราว่าเทรนด์นะครับมันก็มีโอกาสที่ค่อยๆลดลงต่อเนื่องนะครับอย่างเดือนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ถึง 4% แล้วนะครับเป็นตัวเลข 3 กลางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงมาแบบนี้นะครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในโซนที่ใกล้เคียงกับก่อนโควิดนะครับขณะที่
ครับ
GDP เนี่ยยังไม่ทะลุจุดก่อนโควิดเนี่ยนะครับผมคิดว่าโดยเหตุโดยผลเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับว่าน่าจะเห็นการคงดอกเบี้ยนะครับที่ 1.75% เนี่ยจากตรงนี้ไปนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเซอร์ไพรส์กับแบงค์ไหมนะครับก็ต้องตอบว่าเท่าที่ฟังจากนักวิเคราะห์กลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับก็บอกว่า
ครับ
เป้าหมายต่างๆนะครับที่ธนาคารพาณิชย์คาดการณ์กันไว้เนี่ยแล้วคำนวณออกเป็น spread เนี่ยนะครับก็วิ่งดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.75 นะครับถึง
ครับ
2% นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมามันตรงตามคาดเนี่ยนะครับคงไม่ได้สร้างให้เกิด upside นะครับหรือว่า downside กับประมาณการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ของตัวการ
อืม
trading นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ถูกสะท้อนในภาพช่วงสั้นๆหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับตัวภาพรวมนะครับในด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับหรือว่าสถานะของ
ครับ
NPL ซะมากกว่าครับ
อื
อืมอืม
มครับผม แล้วพี่เทิดศักดิ์มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นในกลุ่มธนาคารอย่างไรดีครับตอนนี้
ครับกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับผมคิดว่าจุดเด่นที่สำคัญนะครับก็คือการที่เขายังมีการเทรดที่มีการ discount จาก book value เนี่ย
อืม
เยอะพอสมควรนะครับ PBV เนี่ยเฉลี่ยไม่ถึง
ครับ
0.7 นะครับนี่ก็แปลว่า
อืม
discount เนี่ยนะครับเฉลี่ยนะครับไม่น้อยกว่า 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเชิง valuation นะครับสำหรับคนที่ซื้อแล้วถือยาวๆได้เนี่ยผมว่าโอเคนะครับแล้วก็ถ้าคนไม่อยากจะรีบร้อนมากนักเนี่ยนะครับก็รอหลัง XD นะครับผมว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็เป็นนั้นว่าถ้าจะซื้อเนี่ยสามารถทยอยซื้อเก็บสำหรับลงทุนระยะยาวได้นะครับส่วนการ
อืม
trading สั้นๆนะครับผมคิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยเห็นน้ำหนักในการที่จะไปขับเคลื่อนเนี่ยมากแบบมีนัยสำคัญนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อแล้วก็ถือยาวๆครับ
ครับ ครับผมครับมีแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับในกลุ่มธนาคารสำหรับตัวเอเชียพลัสครับ
ครับ ถ้าเรียงตามลำดับนะครับตัวที่1เนี่ยนะครับก็คงเป็นทิสโก้นะครับตัวที่2เนี่ยเป็น
ครับ
KTB นะครับแล้วลำดับ3เนี่ยนะครับก็คงเป็นตัว BBL ครับ
ครับผมครับอืม
อืมอืมอืมครับผม
ครับ ครับพี่เทิดศักดิ์ครับฉะนั้นคือกนงขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมแล้วมีโอกาสที่แบงก์จะขึ้นแบงก์พาณิชย์ครับจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยตามหรือไม่ครับแล้วก็จะมีผลกระทบต่อกลุ่มอสังหาไหมครับ
ครับเราเชื่อว่าน่าจะเห็นการขยับขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับหลังจากที่ทางกนง.เนี่ยขยับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับแต่ก็คงต้องดูว่าเวลาขยับเนี่ยขยับเท่าไหร่นะครับแล้วขยับทั้งเงินฝากเงินกู้หรือเปล่านะครับซึ่งคิดว่าแบงก์ส่วนใหญ่นะครับก็คงได้รวมไว้อยู่ในคาดการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้ว
ครับ
อืมครับ
นะครับทีนี้ถามว่ากระทบกับอสังหาไหมนะครับผมกลับมองในอีกมุมหนึ่งนะครับปกติเราบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้คนตัดสินใจซื้อบ้านช้าลงนะครับแต่ว่าเท่าที่เราพิสูจน์ดูนะครับในเชิงของตัวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้การตัดสินใจมันช้าลงนะครับการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อบ้านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขามีความมั่นใจเกี่ยวกับตัวภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าการสร้างรายได้ของแต่ละคนมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่า
อืม
impact จากการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าอีกด้านหนึ่งนะครับเรามองว่าถ้ารอบนี้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เป็นอันที่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของ
ครับ
อืม
วัฏจักรรอบนี้แล้วเนี่ยนะครับมุมนี้นะครับอาจจะมองแล้วเป็นมุมในทางบวกสำหรับอสังหาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าน้ำหนักกับอสังหาเนี่ยผมมองว่าทรงๆหรือไม่ก็บวกนิดๆครับ
อื
ค่ะ
อืมครับผมแล้วดูแล้วหลังจากนี้ไปถ้าเกิดตัวเลขเงินเฟ้อมันลดลงมีโอกาสที่ดอกเบี้ยมันจะลดลงด้วยไหมฮะ
มครับ
ผมคิดว่ายังไงก็ตามคงน่าจะคงดอกเบี้ยเนี่ยไว้ระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงแม้เงินเฟ้อจะลดลงเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าก็ยังลงมาไม่ได้ตามกรอบที่ทางกนง.วางไว้นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เก็บกระสุนไว้ก่อนนะครับแล้วไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับอย่างเช่นเจอเศรษฐกิจโลกไม่เกิด
อืม
recession ขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาค่อยเอากระสุนที่สำรองไว้เป็นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยค่อยๆยิงออกไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยผมเชื่อว่ายังไม่เห็นในช่วงเวลาสั้นๆครับ
อืมนะครับนอกเหนือจากกลุ่มแบงก์แล้วยังมีกลุ่มไหนที่พี่เทิดศักดิ์มองว่ามีความน่าสนใจและเริ่มเห็นการฟื้นตัวกลับมาบ้างฮะ
อืม
ครับถ้าหากว่ามองในมุมดอกเบี้ยนะครับผมคิดว่ากลุ่มสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยอาจจะต้องให้ความสนใจมากขึ้นนะครับเหตุผลเพราะว่าเวลาดอกเบี้ยเนี่ยมันถึงปลายทางของการขยับขึ้นแล้วนะครับก็แปลว่าต้นทุนนะครับของพวกสถาบันการเงินที่ไม่ใช่แบงก์พวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีแนวโน้มที่ไม่ได้สูงไปกว่านี้นะครับทีนี้ถ้าไม่ได้สูงไปกว่านี้เนี่ยนะครับโอกาสในการที่จะทำกำไรนะครับก็น่าจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็กลุ่มพวก
อืม ครับ
non bank พวกนี้แหละครับผมคิดว่าเริ่มน่าสนใจเริ่มน่าจับตามองนะครับก็อาจจะมีช้อยนะครับมันจะเป็นตัวสวัสด์นะครับหรือไม่ก็ตัว MTC นะครับหรือไม่ก็ธานีนะครับพวกนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองครับ
อืม ครับผมกลุ่มน้ำมันล่ะครับดูเหมือนว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆมองแล้วยังน่าสนใจไหมฮะ
อืม
ครับที่ผ่านมาเราก็มีการrecommend นะครับให้ซื้อ trading สำหรับตัวพลังงานนะครับเฉพาะยิ่งตัวสผเนี่ยไประดับหนึ่งนะครับเพราะเรามองภาพว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันถูกกดลงมามากเกินไปนะครับแล้วก็ถ้ามองจากเทรนด์เนี่ยก็เห็นแนวโน้มในการที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเร่งนะครับทำให้น้ำมันเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาเร็วนะครับก็คือเรื่องความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละนะครับเพราะว่าคนก็เริ่มกังวลนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนนะครับอาจจะแรงขึ้นไหมเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ถูกลำเลียงเข้าไปนะครับมากขึ้นล่าสุดก็เป็นรถถังที่มาจากเยอรมันนะครับแล้วก็จาก
อืม ครับ อืม
ครับ
พันธมิตรทางยุโรปเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองกันว่าเอ๊ะภาพการสู้รบเนี่ยมันมีโอกาสรุนแรงขึ้นไหมนะครับแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็จะมีการทดสอบขีปนาวุธมีการซ้อมรบกันค่อนข้างจะหนาแน่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกลัวเรื่องความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็เลยเป็นตัวที่ไปขยับตัวราคาน้ำมันให้สูงขึ้นก็ผมคิดว่าน่าจะมีรูมในการ
ครับ
trading ก็ได้สักระยะหนึ่งครับ
อืมครับ
ครับผม นอกเหนือสผแล้วยังมีตัวไหนที่ดูแล้วราคายังไม่ขยับมากและยังสามารถเข้าไป trading ได้อยู่ฮะ
ผมว่าถัดมาก็อาจจะต้องเป็นพวกกลุ่มพวกปิโตรเคมีแล้วล่ะนะครับอาจจะเห็นตัวพวกGC
อืม
นะครับหรือไม่ก็ข้ามไปทางปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยนะครับผมว่าราคาลงมานอนข้างล่างก็ยังไม่ได้ขยับขึ้นนะครับก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องจับตาดูเหมือนกันครับ
ครับ ครับผม
ครับ
มีหนึ่งประเด็นครับพี่เทิดศักดิ์ที่หลายคนเองก็ยังกังวลอยู่โดยเฉพาะเรื่องของตัววอลลุ่มที่ดูเหมือนว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเทรดกันไม่ค่อยได้เยอะแต่ว่า SET เรามีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆตรงนี้มีความน่าเป็นห่วงไหมฮะ
อันนี้ต้องถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าเวลาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเมื่อเช้าเรายังคุยกันในกลุ่มว่าภาพเนี่ยมันเหมือนกับ divergence นะครับตลาด
อ่า
SET ราคาปรับขึ้นนะครับแต่ว่าวอลลุ่มลงนะครับพอมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับถามว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับมีปัจจัยอะไรนะครับที่เข้ามาแล้วก็สร้างแรงขับเคลื่อนไหมก็ไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรที่มีน้ำหนักมากมายขนาดนั้น
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วอีกมุมหนึ่งถามว่ามาจากการทำ window dressing หรือเปล่านะครับพอเราไปดูตัว volume การซื้อขายจากสถาบันในประเทศเนี่ยนะครับถ้าเทียบช่วงเวลาแบบนี้นะกับช่วงเวลาปกติเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยมันลดลงด้วยซ้ำไปนะครับแล้วถ้าหากว่าดูสัดส่วนถ้าบอกว่าโอเค
อืม
100% จากนักลงทุนทุกกลุ่มเนี่ยสัดส่วนของนักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยลดลงด้วยนะครับในช่วงตั้งแต่ 15 มีนาจนถึงตอนนี้นะครับเมื่อเทียบกับ
ครับ
year to date เพราะฉะนั้นเนี่ยwindow dressing ก็ไม่น่าใช่นะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
วอลลุ่มไม่มานะครับไม่ได้มี factor บวกมากเท่าไหร่นะครับ window dressing ก็ไม่น่าใช่เหมือนกันไอ้ตรงนี้เรากังวลมากกว่านะครับว่าถ้าขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดูแนวต้านระดับประมาณสัก
อืม อืม
1,610 จุดเนี่ยถ้าอยู่แถวนี้นะโอกาสถูก take profit น่าจะมีมากครับ
อื
โอ้
มครับ
ถ้าอย่างนี้นักลงทุนเองอาจจะต้องเก็บเงินสดสักส่วนหนึ่งถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
คือช่วงนี้นะครับในโซนบริเวณ 1610 หรือสูงกว่านี้เนี่ยนะครับผมมองว่าถ้ามีกำไรนะครับแบ่งบางส่วน take profit แล้วเก็บเงินสดไปบ้างดีกว่าครับ
อื
ครับอืมครับ
มน่าสนใจน่าสนใจดูแล้วต่างชาติเองก็ยังไม่กลับมาถูกไหมครับพี่
ก็ยังไม่กลับมาเต็มๆนะครับแต่ว่าสัญญาณบวกมีไหมก็มีนะครับเพราะเราเห็นค่าเงินเนี่ยมันเริ่มนิ่งมากขึ้นนะครับหมายถึงอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกแต่ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเข้ามาต่อเนื่องเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
อืม
อันนี้คงต้องรอจับสัญญาณกันอีกทีนะครับ
ครับผม
นะครับผมอ่ะนะครับน่าจะครบถ้วนแล้วนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เทิดศักดิ์มากนะครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ